ง
แล้วก็คือตอนนี้อ๋อครับ
ยัง
ประมาณนั้นแหละแม่ ใช่
ครับ
เอาไปค่ะ พร้อมนะ ไปนะ รอเฟย อ่ะเอามาเฟยเฟยเฟยพร้อมไหมโอเคมาอ่ะสามคนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เออไม่สั่งคนเดียวก็
ช้างโคบูคู
อ่ะกิจกรรมวันนี้หน่อยทั้งสามคนรวมตัวกันมาสามหนุ่ม
ไม่เหงาไม่เหงา
ครับผม
นี่นะครับพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรา
อ่ะเราให้เกียรติพรีเซนเตอร์ได้กล่าวปาฐกถาสักนิดนึงครับ
ครับผมสำหรับช้าง Cold Brew Cool Club คือมันคือวันนี้มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่า คือเป็นการนั่งเรือนะเออมันไม่ใช่แค่มันเป็นกิจกรรมอันนึงของ
อ่า
Cold Brew ครับช้าง Cold Brew ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจไม่ใช่แค่แบบว่านั่งเรืออย่างเดียวแต่มันมีเพลงฟัง
โอ้มีเพลงเพราะๆจาก
ฟังเพลงชิ
ฟัง
ศิลปิน
ล
เพลงชิลๆอ่าใช่
มืออาชีพเลย
ๆอาหารสุดหรู
มีแบบมี
อืม
ใช่
อ่า
มีพี่ทอมใช่ป่ะมีโบกี้
ครับ
ใช่โบกี้ไลออน
ไลออนเออ
มีไฮป์ด้วยอืมอยากฟัง
ไฮฟ์วงไฮฟ์เอ้ยอยากฟังไฮฟ์มาก
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันแบบพอ
มาก
กินข้าวเสร็จฟังเพลงแล้วก็ปาร์ตี้ต่อ
อืม after party อีก
เออมันรู้ทุกอย่างมันลงตัวมันแบบบัตรสามพัน
อืม และตอนเย็น ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย
ถูกต้อง
อืม
อากาศช่วงนี้ปลายปีก็เย็นๆกำลังดี
บนเรือชิวๆ เออใช่แล้วช่วงนี้มันกำลังจะเย็นขึ้นอีกแล้วเนี่ยเฟยรู้สึกว่ามันเป็น
อืม อืม
ได้
ขออภัยครับ
พี่นวัดแป๊บนึงจะเก็บก่อนลูก
ครับผม เชิญเลยครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรผมยืนไกลมาก
ผมไม่ได้แตะเลย
อ่ะผมยืนกลางนั้นฝั่งขวา ขอขอโบยก่อน
ได้ไหมวันนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ได้ใช่ไหมจะได้ตั้งให้
โอเค
ครับผม
อ่ะอ่ะตอบเฟยต่ออีกนิดนึงลูก
ครับผม
ครับก็นั่นแหละครับคือผมรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศมันจะเย็นขึ้นแล้วเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการนั่งเรือดูบรรยากาศชิลๆอากาศ
อืม ใช่ฟังเพลง
ครับ
อากาศไม่ร้อนแล้วทำให้รู้สึกว่าเออเหมือนได้ออกมาพักผ่อน
ใช่คือเราไม่ได้
ใช่
take ว่าเรามาทำงานเลยนะมาเที่ยวมาเหมือนมาชิลอ่ะมาชิล
อืมมา มาชิล
ใช่เหมือนมาชิลใช่
กับเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆที่จะเชิญชวนทุกๆคนมาครับ
เลยครับ ใช่แล้วผมรู้สึกว่าบัตรสามพันอ่ะ
ใช่ครับ
มา
คุ้ม
คุ้มมากโห
คุ้มโคตรโคตรคุ้มมากๆถือว่าถูกมาก
อืม
คือเรือลำใหญ่มาก
แล้ว ใช่
อืม
น้องๆไททานิก
เออน้องๆเททา
ไททานิก
น้องๆแทนอีกเลยว้าว
นิกเลยอะ
เฮ้ยแต่เรือลำใหญ่จริงคือปกติเราถ้าเราแบบไปเองเราก็คงไม่ได้ขึ้นลำใหญ่ขนาด
ขนาด
อ่าใช่
นี้นะ
นี้แน่นอนใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
วันนี้เราจะไปล่องเรือเขาด้วย
ไปครับ
ครับ
อ่ะกิจกรรมของเราเรือยังเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ใช่ครับ
ก็ก็ของผมเตรียมเพลงมาร้อง
คริสพิรวัตรครับ
เน
ครับผมใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวจอยๆกันครับทุกๆคนครับใช่ครับ
่ ครับ ก็
เตะ
ไปไปไปตั้งหน้าตั้งตารอพร้อมชิลอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
เฟยเฟยเฟย อ่า
คืออยากขึ้นไปเสพบรรยากาศด้านบนมากครับตอนนี้
อือฮึ
อ่ะพี่เตพี่เต
ครับผมของผมก็มาเตรียมมาชิลมาถ่ายรูปแล้วก็มา hang out กับเพื่อนเหมือนกันครับซึ่ง
นี่
มาพิสูจน์ให้รู้ว่าคนไม่ ไม่ได้ cool มากก็มาได้ช้าง
อ่
Cold Brew Cool
นี่
า
Club คือคนแบบดู โกโก้กังๆก็มาได้
นะ
เออ
<laughs> คนน่ารักน่ารักก็มาได้
เออเออ
ที่สำคัญคืออยากมาลองชิมช้างโคบรูซะหน่อยวันนี้
อ่
เ
ต้
า
ออ
องจัดแล้ว
ครับผม
โอเคอ่ะงั้นใส่ทีหนึ่งเจ้าแต่กิจกรรม ช้างฟูบิว
อืม
<laughs> เลือกใช้เลือกใช้เดี๋ยวกรอเดี๋ยวกรอ
เอาโอเคเอาฝากกิจกรรมช้างฟูบิวทีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ
อ่า
พูดได้ปะ
ครับก็
พูดได้ปะ
เดี๋ยวไปพูด
อ่ะเฟยเฟยพูดได้
ครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับช้าง Cold Brew Cool Club ครับกิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมชิลๆที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาจอยกันบนเรือ
ใช่ครับ
นะครับผมก็มีอาหารอร่อยเพลงฟังเพราะๆบรรยากาศดีๆรับลมริมแม่น้ำเจ้าพระยาในแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆครับฝากด้วยครับช้าง
มีเพลงเพราะๆเออ อือหือ
Cold Brew Cool Club ครับ
เย
ขอบ้คุณค่ะ
สุดๆไม่ตกสุด
ไม่ตก ไม่ตกแล้วหนึ่ง
ๆลางไม่ดีซะแล้ว